มาดูแบบฝึกหัดที่ 2.2.1 กันนะครับ ข้อแรก x บวก5คูณด้วย x ลบ5มีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็จะกระจาย พจน์หน้าเข้ามาครับ เป็น x คูณด้วย x นะครับ ต่อมาครับกระจายเข้ามาเป็นบวกด้วย x คูณด้วยลบ5นะครับ ต่อมาครับเรากระจายตัวหลังนะครับ เอา5คูณกับ x นะครับ กลายเป็นบวกด้วย5นะครับ คูณด้วย x นะครับ แล้วก็กระจายอีกอันหนึ่งครับ เป็นบวกด้วย5คูณด้วยลบ5นะครับ แล้วก็ทำแต่ละอันนะครับ ก็คือเป็น x กำลังสองนะครับ ตรงนี้5คูณด้วยลบ5คูณด้วย x เป็นลบ 5x นะครับ ต่อมาครับ 5x ก็กลายเป็นบวก 5x นะครับ5คูณด้วยลบ5เป็นลบ25นะครับ แล้วก็เราเอาพหุนามคล้ายกันมาบวกกันครับเอกนามคล้ายกันครับ อันนี้ x กำลังสองไม่ได้คล้ายกับตัวไหนเลยก็เป็น x กำลังสองนะครับ ลบ 5x กับบวก 5x มัน คล้ายกัน มันตัดกันได้พอดีถูกไหมครับ ดังนั้นก็ตัดกันไปนะครับ ลบ 5x กับบวก 5x ส่วนลบ25 มันก็ไม่ได้เป็นไม่สามารถไปบวกกับตัวไหนได้ก็ตอบครับ เป็น x กำลังสองลบ25นะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้ครับ ข้อ2ครับ 4y ลบ7คูณด้วยลบคูณด้วย3ลบ 2y เราก็กระจายเข้ามาเหมือนเดิมครับ เอา 4y คูณ3นะครับ เป็น 4y คูณ3นะครับ บวกด้วย 4y คูณกับลบ 2y ครับ จากนั้นเอาลบ7นะครับ ลบ7กระจายคูณกับ3นะครับ เป็นลบ7คูณ3แล้วก็เอาลบ7กระจายเข้ากับ 2y ลบ 2y ครับ เป็นบวกด้วยลบ7คูณด้วยลบ 2y นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมครับ4คูณ3เป็น12นี่ได้ 12y นะครับ 4y คูณลบ 2y 4คูณลบ2เป็นลบ8ครับ y คูณ y เป็น y กำลัง2นะครับ ลบ7คูณ3ครับ ลบ7คูณ3ได้ลบ21นะครับ แล้วก็ลบ7คูณด้วยลบ 2y ลบ7คูณลบ2เป็น14นะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นบวก 14y นั่นเองครับ ทีนี้เราก็นำ เอกนามคล้ายกันมาบวกกัน แต่ว่าปกติแล้วเราจะนิยมเรียงดีกรีครับ เรานิยมเรียงดีกรีจากดีกรีมากไปดีกรีน้อย ดังนั้นข้อนี้ดีกรีมากที่สุดคือดีกรี2ครับ แล้วก็เริ่มจากลบ 8y กำลัง2นะครับ ต่อมาครับ 12y บวก 14y ครับ มันเป็นเอกนามคล้ายกัน ดังนั้นเอามาบวกกันเลยได้เลยนะครับ เป็นบวกด้วย 26y นะครับ แล้วจากนั้นก็ลบด้วย 21 นั่นเองครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ต่อมาครับข้อ3ครับ x ลบ1คูณด้วย x ลบ1กำลัง2เราทำก้อนหลังก่อนครับอันนี้มันติดกำลัง2อยู่ เรากระจายกำลัง2ออกมาก่อนนะครับ พิจารณาครับ x ลบ1กำลัง2ก็เท่ากับ x ลบ1คูณด้วย x ลบ1นะครับ แล้วก็กระจายครับ x คูณกับ x นะครับได้เป็น x กำลังสองนะครับ x คูณกับลบ1ได้เป็นลบ x นะครับ ลบ1คูณกับ x นะครับได้เป็นลบ x แล้วก็ลบ1คูณกับลบ1ได้เป็นบวก1นะครับ ดังนั้นเราก็เอาเอกนามคล้ายกันมารวมกันครับลบ x ลบ x คล้ายกันรวมกันได้ลบ 2x สรุปได้เป็น x กำลังสองลบ 2x บวก1นะครับ อันนี้คือแค่ส่วนหลังตรงนี้นะครับเราก็ต้องเอา x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองมาคูณกับ x ลบ1อีกทีหนึ่งดังนั้นโจทย์ข้อนี้คิดขั้นตอนต่อมาครับขั้นตอนต่อมาก็คือเราก็จะบอกว่าอันนี้ครับเท่ากับ x ลบ1คูณด้วย x กำลังสองลบ 2x บวก1นั่นเองครับเนื่องจากเรารู้นะครับว่า x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองลบ 2x บวก1เอามาแทนนะครับ เหมือนเดิมครับเราก็คูณกระจายเข้ามาครับ x คูณกับ x กำลังสองครับได้เป็น x กำลังสามนะครับ x คูณกับลบ 2x นะครับได้เป็นลบ 2x กำลังสองแล้วก็ x คูณกับบวก1ได้เป็นบวก x นะครับ ต่อมาครับเราเอาลบ1ครับเอาลบ1กระจายเข้ามาลบ1คูณกับ x กำลังสองเป็นลบ x กำลังสองครับลบ1คูณกับลบ 2x เป็นบวก 2x นะครับแล้วก็ลบ1คูณกับบวก1เป็นลบ1นะครับ จากนั้นเราก็นำ เอกนามคล้ายกันมาบวกกันนะครับอันนี้ x กำลังสามไม่ได้คล้ายกับตัวไหนก็ลอกมันลงมาตรงๆนะครับ กำลังสองครับมีลบ 2x กำลังสองกับลบ x กำลังสองรวมกันก็เป็นลบ 3x กำลังสองนะครับ กำลังหนึ่งครับดีกรี1มี x กับบวก 2x ก็รวมกันกลายเป็นบวก 3x แล้วก็เหลือลบ1ตรงนี้นี่ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ต่อมาครับข้อ4 2x ลบ3คูณกับ 2x กำลังสองบวก1ก็เราก็กระจายกันเลยครับเอา 2x มาคูณกับ 2x กำลังสองได้เป็น 4x กำลังสามนะครับ2คูณ2เป็น4นะครับ x คูณ x กำลังสองได้ x กำลังสามนะครับต่อมาครับเอา 2x กระจายต่อมาครับคูณกับบวก1ก็กลายเป็นบวก 2x นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเราเอาลบ3คูณกระจายเข้ามาลบ3คูณกับลบ3คูณกับ 2x กำลังสองครับลบ3คูณ2เป็นลบ6 x กำลังสองก็ลอกมาครับต่อมาครับเอาลบ3คูณกับบวก1ได้เป็นลบ3นะครับ ทีนี้มันไม่มีพจน์ไหนเป็นเอกนามคล้ายกันเลยนะครับแต่ว่าเวลาเราตอบเรานิยมเรียงดีกรีจากมากไปน้อยดังนั้นถ้าตอบก็ตอบเป็น 4x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2บวก 2x ลบ3เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ดีกรีเรียงจากมากไปน้อยนะครับเป็นที่นิยมมาครับต่อมาครับข้อ5 6x ลบ9คูณกับ 2x กำลัง2ลบ 3x ก็กระจายเข้ามาครับเอา 6x คูณกระจายกับ 2x กำลัง2 6คูณ2เป็น 12x คูณ x เป็น x กำลัง x คูณ x กำลัง2เป็น x กำลัง3นะครับจากนั้นเอา 6x คูณกับลบ 3x นะครับลบ 3x ได้เป็น6คูณลบ3เป็นลบ18 x คูณ x เป็น x กำลัง2นะครับ จากนั้นนำลบ9นะครับลบ9คูณกับ 2x กำลัง2เป็นลบ 18x กำลัง2แล้วก็เอาลบ9คูณกับลบ 3x ลบ9คูณลบ3เป็นบวก27แล้วก็มี x ด้วยนะครับ ต่อมาครับเราจะเห็นว่า พจน์นี้นะครับมี เอกนามคล้ายกันนะครับคือมี x กำลัง2เป็นตัวแปรเหมือนกันแล้วก็นำมารวมกันได้เลยครับก็จะกลายเป็น 12x กำลัง3ลบ 36x กำลัง2ครับลบ18ลบ18เป็นลบ36นะครับแล้วบวกด้วย 27x เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับข้อ 6 จงหาผลคูณของลบ 4x ลบ6กับ 10x กำลัง2ลบ 7x ในแนวตั้ง แล้วก็ นำมาตั้งนะครับเป็นลบ 4x ลบ6กับ 10x กำลัง2ลบ 7x นะครับเอามาคูณกันนะครับ แล้วก็นำ 10x กำลัง2คูณกับลบ 4x ครับเป็นลบ 40x กำลัง3นะครับ 10x กำลัง2คูณกับลบ6เป็นลบ 60x กำลัง2นะครับ ลบ 7x นะครับลบ 7x คูณกับลบ 4x เป็นบวก 28x กำลัง2แล้วก็มาตั้งให้ตรงกับตรงนี้นะครับให้ดีกรีเดียวกันอยู่ด้วยกันให้เอกนามคล้ายกันอยู่ด้วยกันจะได้บวกกันได้ง่ายๆแล้วก็เหลือลบ 7x คูณกับลบ6เป็นบวก 42x นั่นเองนะครับ เมื่อตั้งตรงนี้ได้แล้วเราก็นำมาบวกกันเหมือนการคูณปกติครับได้ลบ 40x กำลัง3ลบ 60x กำลัง2บวก 28x กำลัง2เป็นลบ 32x กำลัง2นะครับแล้วบวกด้วย 42x เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับข้อ 7 จงหาผลคูณของ 4x กำลัง2ลบ 11x บวก8กับลบ x กำลัง2บวก 10x ลบ1ในแนวตั้ง เราก็เอามาตั้งกันเลยครับ 4x กำลัง2ลบ 11x บวก8กับลบ x กำลัง2บวก 10x ลบ1เอามาคูณกันนะครับ ลบ x กำลัง2ครับคูณกับ 4x กำลัง2เป็นลบ 4x กำลัง4นะครับ จากนั้นครับลบ x กำลัง2คูณกับลบ 11x เป็นลบลบเป็นบวกนะครับบวก 11x กำลัง2คูณ x เป็น x กำลัง3นะครับแล้วลบ x กำลัง2คูณกับ8เป็นลบ 8x กำลัง2นะครับต่อมาครับ 10x บ้าง 10x คูณกับ 4x กำลัง2ครับเป็น 40x กำลัง3เราเอามาตั้งตรงนี้นะครับ 40x กำลัง3เอาดีกรีเดียวกันเอาเอกนามคล้ายกันมาไว้ด้วยกันนะครับต่อมาครับ 10x คูณกับลบ 11x เป็นลบ 110x กำลัง2นะครับ แล้วก็ 10x คูณกับบวก8เป็นบวก 80x นะครับต่อมาเหลือลบ1ครับลบ1คูณกับ 4x กำลัง2เป็นลบ 4x กำลัง2แล้วก็เอามาตั้งตรงนี้ครับเพื่อที่จะให้เอกนามคล้ายกันอยู่ด้วยกันนะครับต่อมาครับลบ 11x คูณกับลบ1เป็นบวก 11x แล้วก็ลบ1คูณกับ8เป็นลบ8นะครับแล้วก็นำทั้งหมดมาบวกกันนะครับตรงนี้ออกมาเลยเป็นลบ 4x กำลัง4นะครับ ต่อมาครับ x กำลัง3ตรงนี้บวกกันเป็นบวก 51x กำลัง3นะครับ ตรงนี้ครับรวมกันได้เป็นลบ 122x กำลัง2ตรงนี้รวมกันเป็นบวกกับ 91x ตรงนี้รวมกันเป็นลบ8นี่ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ต่อมาครับข้อ 8 จงหาผลคูณของ 2y กำลัง2บวก 6y บวก7กับ12ลบ 11y ลบ y กำลัง2ในแนวตั้ง ครับแล้วก็ นำมาตั้งนะครับเป็น 2y กำลัง2บวก 6y บวก7ทีนี้อันนี้นะครับโจทย์ให้มามันเรียงดีกรีจากน้อยไปมากเราก็ใช้สมบัติสลับที่การบวกการลบนะครับสลับที่มาได้เป็นลบ y กำลัง2ลบ 11y บวก12นะครับแล้วเอามาตั้งนะครับลบ y กำลัง2ลบ 11y บวก12แล้วก็มาคูณกันเหมือนข้อที่ผ่านมานะครับ ขั้นแรกเราก็เอาลบ y กำลัง2คูณกับ 2y กำลัง2ครับลบกลายเป็นลบ 2y กำลัง4นะครับต่อมาครับลบ y กำลัง2คูณกับบวก 6y เป็นลบ 6y กำลัง3นะครับลบ y กำลัง2คูณกับบวก7เป็นลบ 7y กำลัง2นะครับ ต่อมาครับลบ 11y ลบ 11y คูณกับ 2y กำลัง2เป็นลบ 22y กำลัง3ครับเอามาตั้งตรงนี้ครับให้เอกนามคล้ายกันอยู่ด้วยกันนะครับต่อมาครับลบ 11y คูณกับ 6y เป็นลบ 66y กำลัง2นะครับ แล้วก็ลบ 11y คูณกับบวก7เป็นลบ 77y นะครับสุดท้ายครับเหลือ12 12มาคูณกับ 2y กำลัง2เป็น 24y กำลัง2เรามาตั้งตรงนี้นะครับเป็นบวกนะครับบวก 24y กำลัง2ตั้งไว้ตรงนี้เพื่อให้เอกนามคล้ายกันอยู่ด้วยกันนะครับต่อมาครับ12คูณกับบวก 6y เป็น บวก 72y นะครับ แล้วก็12คูณ7เป็น84นั่นเองครับแล้วก็นำทั้งหมดมาบวกกันนะครับ ลบ 2y กำลัง4ก็ลอกลงมาเลยนะครับ ต่อมาครับลบ 6y กำลัง3รวมกับลบ 22y กำลัง3เป็นลบ 28y กำลัง3นะครับ ลบ 7y กำลัง2ลบ 66y กำลัง2เป็นลบ 73y กำลัง2ลบ73บวก24เป็น ลบ 49y กำลัง2นะครับ ต่อมาครับลบ 77y บวก 72y เหลือเป็นลบ 5y ครับแล้วก็บวกอันสุดท้ายคือบวก84ก็เป็นคำตอบของการคูณข้อนี้นะครับ ต่อมาครับข้อ 9 จงหาผลคูณของ x กำลัง3ลบ x กำลัง2ลบ x บวก1กับ x กำลัง2บวก x บวก1ในแนวตั้ง เราก็นำมาตั้งครับ x กำลัง3ลบ x กำลัง2ลบ x บวก1กับ x กำลัง2บวก x บวก1มาคูณกัน ก็เหมือนเดิมครับถึงตัวแรกจะมี4ตัวเราก็นำ x กำลัง2มาคูณทุกตัวนำ x มาคูณทุกตัวเอา1มาคูณทุกตัวเริ่มจาก x กำลัง2ครับ x กำลัง2คูณ x กำลัง3เป็น x กำลัง5นะครับ x กำลัง2คูณลบ x กำลัง2เป็นลบ x กำลัง4นะครับ x กำลัง2คูณกับลบ x เป็นลบ x กำลัง3และ x กำลัง2คูณกับบวก1เป็นบวก x กำลัง2ครับ ต่อมาครับ x คูณกับ x กำลัง3เป็นบวก x กำลัง4นะครับ x คูณกับลบ x กำลัง2เป็นลบ x กำลัง3นะครับ x คูณกับลบ x เป็นลบ x กำลังสองแล้วก็ x คูณกับ1นะครับกลายเป็นบวก x เหลือตัวสุดท้ายครับบวก1บวก1คูณกับ x กำลัง3เป็นบวก x กำลัง3บวก1คูณกับลบ x กำลัง2เป็นลบ x กำลัง2บวก1คูณกับลบ x เป็นลบ x บวก1คูณกับ1ก็กลายเป็นบวก1เรานำทั้งหมดมาบวกกันนะครับก็กลายเป็น x กำลัง5นะครับ x กำลัง4ตรงนี้ลบ x กำลัง4กับบวก x กำลัง4ก็กลายเป็น0ไปนะครับลบ x กำลัง3ลบ x กำลัง3บวก x กำลัง3ก็เหลือเป็นลบ x กำลัง3นะครับ x กำลัง2ลบ x กำลัง2ตรงนี้หายไปเหลือลบ x กำลัง2นะครับ x ลบ x ตรงนี้หายไปเหลือบวก1นี่ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ
สู้ๆนะคะ พยายามต่อไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ